สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดนะคะถึงเรื่องงานไปรษณีย์กันต่อนะคะ ก็นะคะ สำหรับคนที่อยากจะเข้ามาสมัครงานในไปรษณีย์ที่อเมริกานะคะ ก็หลายๆคนก็กังวลถึงเรื่องของภาษาใช่ไหมคะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยของเราเนี่ย จะจะพอสมัครงานได้ไหมนะคะ ก็คือในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ ก็ ต้องสามารถนะคะที่จะสื่อสารพูดได้ในระดับหนึ่งนะคะ เพื่อที่เวลาที่หัวหน้าเขาสั่งงานอะไรเรา เราจะ ได้ฟังเข้าใจนะคะ แต่ก็ ไม่ยากจนเกินไปนะคะสำหรับหลายๆคนนะคะ เราก็เวลาที่เรา เข้ามาทำได้เข้ามาทำงานแล้ว ถ้าเกิดว่าเวลาที่หัวหน้าสั่งงาน ถ้าเราไม่เข้าใจในใน ในงานที่เขาสั่งเราก็ ทวนคำถามนะคะ ถามเขาอีกครั้งว่าเออเมื่อกี้ยูสั่งฉันว่าอะไรนะ แล้วก็เราก็ทวนคำถาม แล้วก็บอกในสิ่งที่เราเข้าใจว่าเออเรากับเขาเข้าใจตรงกันไหมนะคะ ก็เมื่อทวนคำถามนะคะ แล้วก็ ถามหัวหน้านะคะว่าเออโอเค สิ่งที่ยูสั่งฉันเนี่ยให้ฉันทำเนี่ยฉันเข้าใจถูกต้องไหมนะคะ เมื่อเรานะคะเข้าใจแล้วนะคะว่าหัวหน้าสั่งงานอะไรเราก็ไปทำตามที่หัวหน้าสั่งนะคะ จริงๆภาษาก็ไม่ใช่ว่าอุปสรรคอะไร มากมายในการทำงานที่ไปรษณีย์นะคะ ก็ขอแค่ สื่อสารได้นะคะ เข้าใจนะคะ อ่านออกเขียนได้ภาษาอังกฤษนะคะ ก็ในระดับหนึ่งไม่ต้องถือว่าเก่งมากนะคะ ก็จริงๆแล้ว ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะที่สนใจในในงานไปรษณีย์นะคะ ลองสมัครเข้ามาดูก่อนนะคะ ลองเข้ามาทำดูก่อนว่า เราชอบไหม เราสามารถทำได้ไหม ก็จริงๆแล้วงานไปรษณีย์ก็อาจจะไม่ใช่งานที่ หลายๆคนนะคะ อยากจะทำหรือว่าอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับหลายๆคนนะคะ ก็คืออยากจะให้ อยากจะให้ลองเข้ามาทำดูก่อนนะคะ ว่าในลักษณะของงานเราโอเคไหม เราทำได้ได้ไหม งานมันหนักจนเกินไปไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในงานไปรษณีย์ก็มีตำแหน่ง ต่างๆนะคะ เยอะนะคะ ก็ไม่ใช่แค่พนักงานคเลิร์ก ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่พนักงานขับรถส่งจดหมายนะคะ ยังมีตำแหน่งอีกหลายๆตำแหน่งนะคะ ที่เขาเปิดรับนะคะ ก็ฝากบอกเพื่อนๆนะคะ ฝากบอกต่อเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ในงานไปรษณีย์ที่อเมริกานะคะ ก็ให้สมัครกันเข้ามานะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เขาเปิดรับพนักงานเป็นจำนวนมากนะคะ คือทั่วประเทศเลยนะคะ ต้องการพนักงาน มากเลยนะคะก็นะคะอย่างที่บอกไปว่าในเรื่องของภาษานะคะก็ไม่ได้ไม่ยากนะคะจนเกินไปขอแค่เราพูดสื่อสารได้นะคะก็ คิดว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะสำหรับ ในงานไปรษณีย์นะคะซึ่ง จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเกินไปเลยนะคะเราคิดว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะที่อยากจะทำงานไปรษณีย์ก็สามารถทำได้นะคะก็วันนี้นะคะไม่มีอะไรมากนะคะก็วันนี้ก็จะมาแชร์นะคะเรื่องราวนะคะประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับงานไปรษณีย์สำหรับทุกๆคนที่สนใจในงานนี้นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้าอีกนะคะเดี๋ยวจะนำเสนอข้อมูลดีๆนะคะเกี่ยวกับงานไปรษณีย์อีกนะคะก็วันนี้นะคะก่อนไปก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ